ไปเลย
เปิดได้ เอาละหยิบเอาหยิบเอาเปิดอ๋อเดี๋ยวนี่
เอ้ย อุ้ยใส่แล้วพอดีปะค่ะ
พอดีไม่หล่นหรอก
แน่ใจนะฮะไม่หล่น
อืมไม่หล่น
อี
เดี๋ยวตรงนี้ไปเดินตามทางอะป่าไผ่
อันนี้ป่าไผ่อะ
ใช่ ขวานิดนึงขวาหน่อยเออโอเค
พ่อเดินตามไปป่ะพ่อ
ตรงไปดิตรงไปเรื่อย ตรงไปเรื่อยขวาหน่อยนึง ขวาไม่ขวาไม่ข้ามมาฝั่งนี้เลย ไม่มีป่าไม่มีหญ้า กลับซ้ายซ้าย
ฮะ
ซ้ายดิซ้ายแล้วก็เดินตรงเลยนะเออเดินตรงเลย ซ้ายนิดนึง เออเดินตรงไปเลย
พ่อตรงไปเรื่อยป่ะ
ตรงไปยังได้อยู่ เป็นทางเนี่ยมีคุ้มไผ่อยู่ เดินไม่ได้อยู่
มาเดินนะ กัน ออกกำลังกาย เขาทำทางให้ดีมากเลยนะทุกคน
หันหลังกลับแล้วมันลก
ฮะ
หันหลังกลับมา
ถอยหลังกลับมาเลยเหรอ
เออเดินตรงมา
ทางเดินดีๆ ตึ๊บ ตรงมาเลยป่ะครับค่ะ
ใช่นั่นแหละ ก็ทำไม้เท้านั่นแหละเออมันไม่มีอะไรกีดขวางก็เดินตรงมาเรื่อย เดินเอวตรงๆดิโอ้โหเดินเอวไม่ตรงเลย
เออ ตรงมาแล้วป่ะค่ะ
อืมตรงมาเรื่อย มันจะเท้าตัวเองไม่โดนอะไรก็เดินตรงมาเรื่อย
เฮ้ย มาอะไร มาอะไร เฮ้ย
อะไร
อะไรมาเติมมาเลย
มัน
ห่าง เฮ้ย ไป พ่อเดินตรงไปเลยป่ะค่ะ เฮ้ยฝนตกอะพ่อ หรือลมอ่ะ ฝนตกเหรอ
ไม่ตรงตรงอะไร
ไป โอเค เดี๋ยวนะ เอาไว้ดีๆกัน อืม เออ กลับมา ดูจ้ะ พ่อหลงป่ะ
ไม่หลงหรอกก็ตรงไปเลย จะหลงไปไหนมันไม่มีทางอยู่
โอ้
เราสุดซอยแล้วเลี้ยวกลับ
ฮะ
เลี้ยวกลับสุดซอยแล้ว
สุดทางแล้วใช่
เออเลี้ยวกลับมาดิ
แล้วกลับไปแล้วงั้นล่ะ
เออแล้วก็เดินมาดิ
ว้ายเหยียบเหยียบเหยียบ ให้เหยียบเกือบอย่างแล้วนะฮะ ตรงมือค่ะพ่อ
ตรงไปเลย เหนื่อยแล้วก็บอกนะ
อืมมาละ
พอยัง
ไปละ
พอแล้วก็เดินตรงไปดิเข้าบ้านก่อนเดินตรงไป
แล้วตั้งบ้านนั้นยังโดนไม่ได้ใช่ป่ะ
ยังไม่ได้เทปูนเดินมา เดินเทปูนก่อน
อ๋อ ยึบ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  <coughs>
เลี้ยวขวา
กลับกลับกลับ เฮ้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  ปุ๊บ
เดี๋ยว น้ำมันเท่าไหร่
ถอยหน่อย
จะ35,600หรือจะ35,000
ถ้าเป็น35,600ก็เหลือ
กันมา
20,000
ขาชันจักรยาน
เดี๋ยว10,000จะแบ่งอยู่ไม่ใช่เหรอ
ไม่เอาไม้เท้าเหรอมือทำไมเท้าเป็นประโยชน์
อ่ะ
ใช่ตัดไป25,600เหรอ
30,000ไม่35ก็
25
โอ้โหเจอตรงเสาด้วย
ตัวเอง เอ็มมันทวงอ่ะ
ตรงป่ะ
ตอนเนี้ย
ตรงมา
มันมีอยู่46ในบัญชีอ่ะ
ตรงมา
เดี๋ยวของเอ็มมันติดอยู่130,500
ตก
ถึงตรงแล้ว
มันมีเศษ
นั่ง
35,600
นั่ง
จะตัด2,500
โอ้ ปวดเออ
เป็นไง อ้าว นี่ที่พักขา
เพราะว่า
ปวดเออครับ
เมื่อยเลยเห็นใช่ไหม
ฮะ
เมื่อยเลยใช่ไหม
มันไม่เออว่ะถ้ายืดตึ๊ด ถ้ายืดปึ๊ดแล้วมันแบบเมื่อยอ่ะ
เหรอ
เหมือนกระดูกก็เจ็บปวด
เดินบ่อยๆ
นี่คือบรรยากาศในการ
เหลือสองวันแล้วไม่รู้ว่าวัน
เดินรอบสวนของที่นี่นะฮะเพราะว่าถึงไม่นานนะฮะแล้วก็ จะได้มาคุ้นชินกับ การเดินที่นี่นะฮะ ค่ะสำหรับวันนี้จบคลิปแค่นี้กันค่ะทุกคนสวัสดีครับ
ว่าจะตัดอันนี้อยู่แล้ว